เริ่มเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันแล้วนะคะ ต้องขอคุณครูทยอยเข้ามาในห้องนะคะขอความกรุณาเลยนะคะเข้าประจำที่ได้เลยค่ะในส่วนประถมจะอยู่ทางป้ายสีเหลืองนะคะมัธยมจะเป็นป้ายสีสีชมพูนะคะ
ระบือนามกิตติศักดิ์ประทับใจ พระเมตตาบารมีจักรีราช รักษาชาติมิให้สิ้นแผ่นดินได้ เป็นแว่นแคว้นแสนสุขศิวิไล แผ่นดินไทยแผ่นดินทองบ้านของเรา เมื่อรักบ้านก็จงรักภักดีพ่อ อย่าลักลอเรียนรู้สู้ความเขลา ตามรอยพระปณิธานให้นานเนา จงเลือกเอาสิ่งดีทวีปัญญา นับร้อยเรื่องสารานุกรมผสมผสานที่เคารพ ท่านอดีตประธานสภาผู้ว่าการไลออนภาคสามหนึ่งศูนย์ผู้แทนท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ท่าน เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขตสันทราย ประโยชน์จริงๆครับกับลูกหลานนักเรียนของจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งวงการการศึกษาผมเองต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมยังต้องปกครองท่านพี่น้องของไลออนทุกท่านครับว่าถ้าในการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ดังกล่าวให้เป็นพันธุการสำหรับการศึกษาเลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นการสนองถึงพระปณิธานของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวกท่านเองครับได้มี มีผู้ที่มาสร้างปณิธานของสมเด็จพ่อเพราะฉะนั้นผมว่าการเร่งการเปลี่ยนการศึกษาในทุกๆด้านนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการจัดการแข่งขันวันนี้ครับก็เป็นอีกก้าวย่างซึ่งเป็น นั่นครับผมว่าวันนี้เองครับท่านไลออนทุกท่านเองครับได้ได้เข้าถึงสารานุกรมของประเทศไทยกันอย่างแท้จริงในวันนี้เช่นกันนะครับผมเองต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับในทุกท่านเองครับที่มีส่วนร่วม